สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำ การใช้ โปรแกรม แคปหน้าจอนะครับ โดยใช้ โปรแกรม ScreenHunter 6.0 นะครับ โดยปกติแล้ว คอมพิวเตอร์ก็จะมี ตัว Print Screen อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ตัว Print Screen จะปริ้นไปทั้ง จะเป็นการ แคปไปทั้งหน้าเลยนะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็จะช่วยนะครับ ในการที่จะ แคปหน้าจอไปเพียงบางส่วนก็ได้นะครับ จะทำให้ภาพชัดเจนขึ้นนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาที่ Google นะครับ มา search หาก่อนนะครับ โดยพิมพ์คำว่า ScreenHunter 6.0 ฟรีนะครับ เปิดมาเลยนะครับ เลือกใช้ตัวที่ เขียนว่านะครับ ScreenHunter Free 6.0 นะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับ คลิกเข้าไป คลิกดาวน์โหลด นะครับได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อคลิกขึ้นมานะครับ ของผมเนี่ยจะเก็บไว้ที่ หน้าจอเลยนะครับ เพื่อง่ายต่อการใช้งานนะครับ เราก็มาตั้งค่ากันก่อนเลยนะครับ โดย เมนูแรกนะครับ from นะครับ ตัวนี้นะครับจะ แคปเลือกแคปหน้าจอแค่บางส่วนก็ได้นะครับ หรือ จะ full screen เลยก็ได้นะครับ เราจะกดที่ capture นะครับ ก็ได้นะครับ ถ้ากด capture ปั๊บเนี่ยมันก็จะ ก๊อปแต่ถ้าอยู่ที่ full screen มันก็จะก๊อปไปทั้งหมดเลยนะครับ หรือนะครับ อีกอย่างหนึ่งเรามาตั้งค่าในการ ใช้งานนะครับ โดยเราจะพับหน้าจอเข้าไป แต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็เข้ามาที่ Use Current Setting นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ แต่เป็นการตั้งค่าว่า เราจะใช้ปุ่มไหนบ้างนะครับ สำหรับของผมเนี่ย ผมใช้ F6 นะครับ อย่างเดียวนะครับ ก็กดโอเค นะครับ แล้วก็ โอเคได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้น F6 ให้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการเซฟนะครับ เราจะตั้งค่าการเซฟว่า จะให้ รูปภาพเนี่ยไปเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดดูนะครับที่เราเซฟไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งค่านะครับว่า เราจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเซฟไว้ที่ไหน สมมุติเราจะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปก็ ตั้งไปที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ ก็ ที่สำคัญจะมีอยู่2อย่างนี้นะครับ From กับ Save to นะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมจะลอง แคปหน้าจอให้ดูนะครับว่า มันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อเรา ใช้งาน ตัวนี้นะครับโดยการไม่พับหน้าจอก่อนนะครับ พับ มันก็จะขึ้นให้เห็นไหมครับ เราก็จะเลือกได้เลยมีเส้นขอบขึ้นให้เลยครับ พอแคปเสร็จเนี่ย มันก็จะเด้งไปอยู่ที่หน้าจอเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเด้งมาหน้าจอแล้วนะครับ แต่ ถ้าเราจะเก็บ หน้าจอนี้มันเกะกะนะครับเราก็พักหน้าจอไว้ นะครับ พักหน้าจอ เมื่อกี้เราตั้งค่าการ แคปนะครับ การคลิกแคปเนี่ยไปอยู่ที่ F6 แล้วก็กดที่ F6 ได้เลยครับ มันก็จะเด้งขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะไม่เกะกะหน้าจอนะครับ เมื่อเราเลือกพื้นที่ที่จะแคปได้แล้วก็ คลิกเมาส์ค้างนะครับโดยการคลิกเมาส์ค้าง ครับ ถ้าเราจะยกเลิกเราก็คลิกขวา ครับ คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ คลิก F6 แล้วก็คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ F6 เนี่ยคลิกแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ แต่ถ้าเราเลือกพื้นที่ไม่ถูกใจเราก็คลิกขวาไป ต้องไปคลิกที่ F6 ใหม่นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นอย่างนี้เลยแล้วก็เลือกพื้นที่ได้เลยนะครับ เมื่อเราเป็นที่พอใจแล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับมันก็จะเด้งไปอยู่ที่หน้าจอเลยเห็นไหมครับ มาแล้วนะ ง่ายไหมครับ แต่ถ้าเราจะคลิกแบบ เอาหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็พักหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ คลิกที่ F6 เลยนะครับ เห็นไหมครับมาแล้วครับ เนี่ยมันก็จะคลิกทั้งหน้าจอได้เลยนะครับ ง่ายไหมครับ อันนี้เป็นภาพที่ แคปหน้าจอมาเมื่อกี้นะครับ คราวนี้ก็ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับเมื่อจะปิดเราก็ปิดไปเลย เมื่อปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับมันก็จะคลิกมันก็จะไม่ได้ ครับ สมมติเราปิดหน้าจอนะครับ มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อคลิก F6 แล้วมัน ขึ้นนะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ค้างนะครับ ในส่วนที่เราจะเลือกนะครับแล้วก็ลากตามเส้นไปได้เลยนะครับเส้นเนี่ยจะบอก ครับแล้วก็ปล่อย มันก็จะเด้งมาอยู่หน้าจออย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เราก็เอาภาพเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายไหมครับ จบแล้วนะครับสำหรับ การแคปหน้าจอด้วย ScreenHunter 6.0 นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ